บางทีคุณอาจสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปรอบตัวคุณพลังงานที่แตกต่างหนักหน่วงกว่าบางที่คุณอาจสังเกตเห็นว่าคนรอบตัวคุณหงุดหงิดโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนหรือคุณเองรู้สึกเหนื่อยล้าทางจิตวิญญาณมากขึ้นแม้ว่าจะไม่ได้ทำอะไรที่จะทำให้เหนื่อยหน่ายเช่นนี้ หากคุณกำลังประสบกับสิ่งนี้คุณจำเป็นต้องฟังสิ่งที่ฉันจะแบ่งปันวันนี้เพราะสิ่งที่คุณกำลังประสบไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่จินตนาการของคุณและไม่ใช่สิ่งที่คุณควรเพิกเฉย คุณกำลังอยู่ในท่ามกลางสงครามจิตวิญญาณและสงครามนี้ไม่ได้เริ่มเมื่อวานมันเริ่มขึ้นก่อนที่คุณจะเกิดและเหตุผลนั้นง่ายมากคุณได้รับการเลือกคุณแบกแสงสว่างที่รบกวนความมืดและด้วยเหตุนี้คุณจึงกลายเป็นเป้าหมาย แต่ก่อนที่เราจะเจาะลึกเรื่องนี้ฉันต้องการให้คุณเข้าใจสิ่งพื้นฐานหนึ่งข้อคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในการต่อสู้นี้คุณไม่ได้ไร้การปกป้องและที่สำคัญที่สุดคุณไม่ได้แพ้ในสงครามนี้ อันที่จริงคุณชนะแล้วคุณแค่ต้องจำสิ่งนี้ให้ได้ มาเริ่มด้วยการพูดถึงสัญญาณกันก่อนคุณรู้สึกหนักอึ่งในสภาพแวดล้อมเมื่อเข้าไปในสถานที่บางแห่งไหมตื่นขึ้นมากลางดึกโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนไหมสังเกตเห็นว่าบางคนแปลกๆตอนอยู่ในสถานที่เดียวกับคุณเหมือนกับว่ามีอะไรในตัวคุณทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัดไหม เหล่านี้ไม่ใช่อาการของความเครียดหรือความหวาดระแวงเหล่านี้เป็นสัญญาณที่แสดงว่าคุณกำลังทำงานในความถี่ทางจิตวิญญาณที่ทำให้ความมืดรู้สึกอึดอัดแสงสว่างของคุณส่องแสงแรงขึ้นและนี่กำลังสร้างปฏิกิริยาในโลกจิตวิญญาณ พระคัมภีร์สอนเราในยอห์นบทที่หนึ่งข้อห้าความสว่างส่องแสงในความมืดและความมืดไม่เข้าใจความสว่างไม่ใช่ว่าความมืดเข้าใจความสว่างไม่ได้แต่ความมืดชนะความสว่างไม่ได้พวกมันดับสิ่งที่พระเจ้าจุดไฟในตัวคุณไม่ได้ คุณเคยหยุดคิดไหมว่าทำไมบางคนดูเหมือนจะมีปฏิกิริยาเชิงลบโดยอัตโนมัติเมื่อคุณเข้าไปในสภาพแวดล้อมนั้นทำไมบางการสนทนาหยุดลงเมื่อคุณเข้าใกล้ทำไมมีคนที่วิพากษ์วิจารณ์คุณโดยไม่รู้จักคุณดี คำตอบนั้นง่ายการมีอยู่ของคุณเปิดเผยเงามืดแสงสว่างของคุณเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่และสิ่งนี้รบกวนคนที่อยู่ในความมืดอย่างลึกซึ้ง แต่นี่ไม่ใช่ปัญหานี่คือการยืนยัน คุณได้รับการเจิมเพื่อสิ่งนี้คุณถูกแยกออกมาเพื่อสิ่งนี้ตั้งแต่ก่อนที่คุณจะเกิดพระเจ้าทรงทราบและว่าคุณจะเป็นภัยคุกคามต่อความมืดและด้วยเหตุนี้พระองค์จึงเตรียมปกป้องและให้ความสามารถแก่คุณสำหรับภารกิจนี้ เยเรมีย์บทที่หนึ่งข้อห้าประกาศว่าก่อนที่เราจะปั้นเจ้าในครรภ์เราก็รู้จักเจ้าแล้วและก่อนที่เจ้าจะออกจากครรภ์มารดาเราก็แยกเจ้าออกมาแล้ว เราตั้งเจ้าเป็นผู้พยากรณ์แก่บรรดาประชาชาติข้อพระคัมภีร์นี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเยเรมีย์เท่านั้น มันเป็นเรื่องของคุณด้วยคุณได้รับการรู้จักแยกออกมาและเตรียมไว้ก่อนที่จะหายใจครั้งแรก และนี่คือเหตุผลที่การโจมตีเริ่มขึ้นตั้งแต่เนิ่นๆในชีวิตคุณบางที่คุณอาจเติบโตขึ้นด้วยความรู้สึกแตกต่างไม่มีใครเข้าใจบางที่คุณอาจผ่านสถานการณ์ยากลำบากที่ในตอนนั้นไม่สมเหตุสมผลบางที่คุณอาจเผชิญการปฏิเสธจากคนที่ควรจะสนับสนุนคุณ สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะศัตรูรู้จักชะตากรรมของคุณแล้วมันพยายามทำลายคุณตั้งแต่เนิ่นๆพยายามทำให้คุณยอมแพ้ก่อนที่คุณจะค้นพบว่าคุณเป็นใครจริงๆแต่มันล้มเหลวคุณอยู่ที่นี่คุณยังมีชีวิตคุณกำลังเดินในจุดประสงค์ของคุณ โยเซฟถูกพี่ชายของเขาเกลียดชังก่อนที่จะกลายเป็นผู้ว่าราชการแคว้นอียิปต์ดาวิดถูกซาอูลข่มเหงก่อนที่จะกลายเป็นกษัตริย์โมเสสต้องหนีก่อนที่จะปลดปล่อยประชากรทั้งชาติรูปแบบเป็นเหมือนกันเสมอก่อนจะมีการคัดค้านจากนั้นจะมีการยกระดับ ตอนนี้มาพูดเรื่องประเภทของการโจมตีที่คุณอาจเผชิญเมื่อเร็วๆนี้เพราะเมื่อคุณเริ่มตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเมื่อคุณเริ่มเดินใกล้ชิดกับจุดประสงค์ของคุณการโจมตีก็รุนแรงขึ้น บางทีคุณอาจสังเกตเห็นว่าบางคนเริ่มแสดงท่าทีแปลกๆกับคุณคนที่เคยปกติก็เริ่มแสดงความอิจฉาหงุดหงิดหรือแม้แต่โกรธโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะแสงของคุณกำลังเติบโตและมันกำลังเปิดเผยความมืดที่มีอยู่ในคนเหล่านั้น การโจมตีบางอย่างเกิดขึ้นอย่างมีสติบางอย่างไม่มีสติมีคนที่จงใจทำพิธีกรรมคาถาไสยหรือส่งพลังงานเชิงลบมายังคุณแต่ก็มีคนที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองถูกศัตรูใช้เพื่อโจมตีคุณผ่านทางคำพูดความคิดหรือทัศนคติเชิงลบ คุณเคยมีประสบการณ์ตื่นขึ้นมาเหนื่อยๆแม้ว่าจะนอนหลับสบายไหมหรือฝันแปลกๆน่าขนลุกไหมเหล่านี้อาจเป็นการโจมตีในโลกจิตวิญญาณความพยายามที่จะดูดพลังงานของคุณหรือปลูกความสับสนในจิตใจของคุณ แต่นี่คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจ การโจมตีเหล่านี้ไม่มีอำนาจเหนือคุณอิสยาห์ ห้าสิบสี่ สิบเจ็ด ประกาศว่า อาวุธทุกชิ้นที่ปั้นขึ้นเพื่อต่อสู้กับเจ้าจะไม่สำเร็จและลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้กับเจ้าในการพิพากษา เจ้าจะปรับโทษมัน นี่คือมรดกของผู้รับใช้ของพระเยโฮวาและความชอบธรรมของพวกเขาจากเราพระเยโฮวาตรัสดังนี้ อาวุธทุกชิ้นที่ปั้นขึ้นเพื่อต่อสู้กับคุณจะไม่สำเร็จไม่ใช่ว่ามันจะพยายามและอาจล้มเหลวแต่มันจะไม่สำเร็จ จบ คุณถูกปกคลุมด้วยการปกป้องของพระเจ้าที่แข็งแกร่งกว่าพลังใดๆของความมืดคุณมีเทพเจ้าเฝ้าดูคุณคุณมีพระโลหิตของพระเยซูปกคนอำคุณคุณมีพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์เสริมกำลังคุณ หากคุณมาถึงตรงนี้ในวิดีโอให้แสดงความเห็นว่าได้รับการปกป้องเพื่อยืนยันว่าคุณเข้าใจความจริงนี้นี่ไม่ใช่ความเชื่อโชคลางแต่เป็นการประกาศศรัทธา ตอนนี้ฉันต้องการพูดเรื่องสิ่งที่คุณอาจสังเกตเห็นกฎแห่งการคืนสู่ทางจิตวิญญาณพลังงานเชิงลบทั้งหมดที่ถูกส่งมาต่อต้านคุณกำลังกลับไปหาผู้ส่งสุภาษิต ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กล่าวว่าผู้ที่ขุดหลุมจะตกลงไปในนั้นและผู้ที่กลิ้งหินหินนั้นจะกลับมาทับเขา คุณไม่จำเป็นต้องแก้แค้นใครคุณไม่จำเป็นต้องตอบแทนความชั่วด้วยความชั่วความยุติธรรมของพระเจ้าเองกำลังทำงานเพื่อคุณคนที่พยายามทำร้ายคุณกำลังเก็บเกี่ยวสิ่งที่พวกเขาหว่านต่อต้านคุณ และคุณรู้ไหมว่าอะไรน่าสนใจกว่าคุณแข็งแกร่งขึ้นตอนนี้มากกว่าที่เคยก่อนการโจมตีจะเริ่มความพยายามทุกครั้งที่จะล้มล้างคุณกลับทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นคำสาปทุกคำที่ส่งมาต่อต้านคุณกลายเป็นพรประตูทุกบานที่ปิดหน้าคุณทำให้พระเจ้าเปิดหน้าต่างที่ใหญ่กว่า คุณพัฒนาการแยกแยะทางจิตวิญญาณคุณเรียนรู้ที่จะระบุพลังงานเชิงลบคุณได้รับอำนาจทางจิตวิญญาณคุณแบกภาระทางจิตวิญญาณที่ทำให้ความมืดถอยหลังโดยอัตโนมัติเมื่อคุณมาถึง นี่หมายความว่าคุณมีความรับผิดชอบมากขึ้นตอนนี้คุณต้องเฝ้าระวังทางจิตวิญญาณคุณต้องรักษาสภาพแวดล้อมของคุณให้สะอาดคุณต้องสวดมนต์ต่อไปประกาศการปกป้องเหนือชีวิตและครอบครัวของคุณ อย่าปล่อยให้สิ่งใดเข้าไปในบ้านของคุณโดยไม่มีการแยกแยะอย่ารับของขวัญจากคนที่คุณรู้ว่าไม่ปรารถนาดีต่อคุณอย่าไปในสถานที่ที่คุณรู้สึกว่าพลังงานของคุณถูกดูดปกป้องพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ประกาศทุกวันฉันได้รับการปกป้องด้วยพระโลหิตของพระเยซู อาวุธที่ปั้นขึ้นเพื่อต่อสู้กับฉันจะไม่สำเร็จฉันถูกปกคลุมด้วยพระคุณของพระเจ้าและได้รับการเฝ้าดูจากเทพเจ้าคำสาปทั้งหมดหักเหงคาถาใสทั้งหมดล้มเหลวพลังงานเชิงลบทั้งหมดกลับไปหาผู้ส่ง ชมรมสมาชิกของเราที่นี่ใน YouTube เสนอเนื้อหาเฉพาะเรื่องการปกป้องทางจิตวิญญาณการสวดมนต์สงครามและการแยกแยะทางจิตวิญญาณที่สามารถเพิ่มความลึกให้กับการเดินทางแห่งการเสริมสร้างนี้ค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของคุณยังช่วยให้เราสามารถสร้างเนื้อหาฟรีคุณภาพสูงสำหรับทุกคนต่อไป เพื่อทำให้ภารกิจในการยกระดับจิตสำนึกรวมสำเร็จมันเป็นวิธีสนับสนุนงานนี้ในขณะที่เพิ่มความลึกให้กับการเดินทางของคุณเองลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความเห็นแรกที่ปักหมุด คุณต้องเข้าใจว่าชิงชัยของคุณถูกประกาศในสวรรค์แล้วสิ่งที่คุณกำลังใช้ชีวิตบนโลกเป็นเพียงการแสดงออกของสิ่งที่ถูกกำหนดไว้ในโลกจิตวิญญาณแล้วคุณไม่ได้ต่อสู้เพื่อชนะคุณกำลังต่อสู้จากตำแหน่งของชัยชนะ โรม แปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีประกาศว่าแต่ในสิ่งทั้งหมดเหล่านี้เราเป็นผู้ชนะยิ่งกว่าโดยพระองค์ผู้ทรงรักเราคุณไม่เพียงแต่เป็นผู้ชนะคุณเป็นผู้ชนะยิ่งกว่านี้หมายความว่าชัยชนะของคุณแน่นอนมากจนไม่จำเป็นต้องมีการต่อสู้แต่การต่อสู้มีอยู่เพื่อสอนคุณเพื่อเสริมสร้างคุณเพื่อเตรียมคุณสำหรับสิ่งที่จะมาถึงเพราะพระเจ้ามีแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่าสำหรับคุณแผนการที่คุณยังไม่ได้จินตนาการและคุณจำเป็นต้องผ่านกระบวนการเสริมสร้างทางจิตวิญญาณนี้เพื่อเตรียมพร้อมรับทุกสิ่งที่พระองค์เตรียมไว้ แสงของคุณส่องแสงแรงขึ้นทุกวันอำนาจทางจิตวิญญาณของคุณเพิ่มขึ้นการแยกแยะของคุณคมขึ้นคุณกำลังกลายเป็นคนที่พระเจ้าทรงทราบเสมอว่าคุณจะเป็น และฉันต้องการให้คุณรู้ว่าการโจมตีจะลดลงไม่ใช่เพราะศัตรูยอมแพ้คุณแต่เพราะคุณแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณมากจนมันไม่สามารถโจมตีคุณในแบบเดิมได้คุณกำลังพัฒนาเกราะทางจิตวิญญาณที่ทำให้การโจมตีมีประสิทธิภาพน้อยลง แต่นี่ไม่หมายความว่าคุณสามารถปล่อยให้การเฝ้าระวังตกหมายความว่าคุณต้องเฝ้าระวังต่อไปสวดมนต์ต่อไปประกาศการปกป้องต่อไปเดินในแสงสว่างต่อไป จำไว้คุณไม่ได้ถูกเรียกให้มีชีวิตธรรมดาคุณถูกเรียกให้เป็นแสงในโลกแห่งความมืดคุณถูกเรียกให้เป็นเกลือในแผ่นดินที่สูญเสียรสชาติคุณถูกเรียกให้สร้างความแตกต่างในรุ่นที่สูญเสียทิศทาง และนี่คือเหตุผลที่คุณรบกวนนี่คือเหตุผลที่คุณถูกโจมตีนี่คือเหตุผลที่ไม่ใช่ทุกคนสามารถรู้สึกสบายในการมีอยู่ของคุณเพราะคุณแบกสิ่งที่พวกเขาสูญเสียหรือไม่เคยมี ดังนั้นอย่าลดตัวเองเพื่อทำให้คนอื่นรู้สึกสบายอย่าดับแสงของคุณเพื่อไม่รบกวนความมืดอย่าซ่อนตัวเพื่อไม่เป็นเป้าหมายคุณถูกสร้างมาเพื่อส่องแสงคุณถูกสร้างมาเพื่อรบกวนคุณถูกสร้างมาเพื่อแตกต่าง โลกต้องการแสงของคุณคนรอบตัวคุณต้องการสิ่งที่คุณแบกแม้แต่คนที่โจมตีคุณลึกๆแล้วกำลังสิ้นหวังกับแสงที่คุณมีพวกเขาแค่ไม่รู้วิธีขอ ดังนั้นส่องแสงต่อไปสวดมนต์ต่อไปเดินในจุดประสงค์ของคุณต่อไปเป็นคนที่พระเจ้าเรียกคุณให้เป็นต่อไป และตอนนี้ก่อนจบฉันต้องการสวดมนต์อันทรงพลังเหนือชีวิตคุณหากคุณกำลังดูสิ่งนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญพระเจ้านำคุณมาที่นี่เพื่อรับคำนี้เพื่อรับการสวดมนต์นี้เพื่อได้รับการยืนยันในเอกลักษณ์ของคุณในฐานะบุตรที่ได้รับการเลือก หลับตาถ้าทำได้หรือเพียงแค่มุ่งความสนใจไปที่คำที่ฉันจะประกาศเหนือคุณ พระบิดาบนสวรรค์ฉันยืนต่อหน้าพระที่นั่งของพระองค์ในนามของทุกคนที่กำลังดูข้อความนี้พระองค์ทรงทราบว่าพวกเขาเป็นใครพระองค์ทรงทราบสิ่งที่พวกเขาผ่านพระองค์ทรงทราบสิ่งที่พวกเขาเผชิญ ฉันประกาศว่าพวกเขาได้รับการเลือกฉันประกาศว่าพวกเขาได้รับการปกป้องฉันประกาศว่าอาวุธที่ปั้นขึ้นเพื่อต่อสู้กับพวกเขาจะไม่สำเร็จ คำสาปทั้งหมดที่ส่งมาต่อต้านชีวิตของพวกเขาฉันหักเหงตอนนี้ในพระนามของพระเยซูคาถาใสทั้งหมดคำสาปทั้งหมดพลังงานเชิงลบทั้งหมดฉันสั่งให้กลับไปหาผู้ส่งเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดเท่า ฉันประกาศว่าพวกเขาเดินภายใต้การปกคลุมของเทพเจ้าให้เทพเจ้าตั้งค่ายรอบตัวพวกเขาให้พระโลหิตของพระเยซูเป็นโล่อันทรงพลังเหนือชีวิตของพวกเขา ฉันประกาศว่าแสงที่อยู่ในตัวพวกเขาส่องแสงแรงขึ้นเรื่อยๆให้อำนาจทางจิตวิญญาณที่พระองค์วางไว้ในตัวพวกเขาแสดงออกด้วยพลังให้การแยกแยะทางจิตวิญญาณคมขึ้นในจิตใจของพวกเขา ฉันประกาศว่าประตูทุกบานที่ปิดอย่างไม่ยุติธรรมจะเปิดให้โอกาสทุกอย่างที่ถูกขัดขวางได้รับการฟื้นฟูเป็นสองเท่าให้น้ำตาทุกหยดที่พวกเขาร้องให้กลายเป็นความเปรมปรี ฉันประกาศว่าพวกเขาเป็นผู้ชนะยิ่งกว่าว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในท่าป้องกันแต่อยู่ในท่าโจมตีทางจิตวิญญาณว่าพวกเขาไม่หนีจากการต่อสู้แต่ก้าวไปข้างหน้าในชัยชนะ ฉันประกาศว่าสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของพวกเขายังคงรออยู่ให้การโจมตีที่พวกเขาได้รับกลายเป็นคำพยานแห่งชัยชนะให้ความมืดที่พวกเขาเผชิญช่วยเน้นแสงที่พวกเขาแบกให้มากขึ้น พระบิดาฉันขอให้พระองค์ยืนยันคำเหล่านี้ในใจของแต่ละคนให้พวกเขารู้สึกถึงการมีอยู่ของพระองค์ที่ยืนยันว่าพวกเขาได้รับความรักได้รับการเลือกและได้รับการปกป้อง ในพระนามของพระเยซูคริสต์ฉันประทับตราการสวดมนต์นี้และประกาศว่าสำเร็จแล้วในสวรรค์และจะแสดงออกบนโลก อาเมน หากคุณได้รับการสวดมนต์นี้หากมีสิ่งใดสัมผัสใจคุณระหว่างข้อความนี้ให้แสดงความเห็นว่าได้รับแล้วนี่ไม่ใช่แค่ความเห็นแต่เป็นการประกาศศรัทธาการยืนยันว่าคุณเข้าใจว่าคุณเป็นใครและตำแหน่งของคุณในสงครามจิตวิญญาณนี้ สำหรับผู้ที่ต้องการเจาะลึกในการเดินทางทางจิตวิญญาณนี้มากขึ้นชมรมสมาชิกของเราเสนอเนื้อหาเฉพาะเรื่องสงครามจิตวิญญาณการปกป้องของพระเจ้าและการพัฒนาการแยกแยะทางจิตวิญญาณค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของคุณยังช่วยให้เราสามารถสร้างเนื้อหาฟรีคุณภาพสูงสำหรับทุกคนต่อไป เพื่อทำให้ภารกิจในการยกระดับจิตสำนึกรวมสำเร็จมันเป็นวิธีสนับสนุนงานนี้ในขณะที่เพิ่มความลึกให้กับการเดินทางของคุณเองลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความเห็นแรกที่ปักหมุด คุณต้องเข้าใจสิ่งสำคัญเกี่ยวกับช่วงเวลาที่คุณกำลังใช้ชีวิตนี้มันไม่ใช่แค่ช่วงยากลำบากที่จะผ่านไปมันเป็นกระบวนการแปลงสภาพทางจิตวิญญาณที่กำลังเตรียมคุณสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณจินตนาการ การโจมตีทุกครั้งที่คุณเผชิญได้รับอนุญาตจากพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงทราบว่าคุณมีความแข็งแกร่งพอที่จะทนทานและออกมาแข็งแกร่งขึ้นคืนนอนไม่หลับทุกคืนคนทุกคนที่หันหลังให้คุณประตูทุกบานที่ปิดทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเสริมสร้างของพระเจ้า คุณกำลังถูกหล่อหลอมเหมือนทองในไฟช่างทองไม่ใส่ทองในไฟเพื่อทำลายมัน แต่เพื่อชำระมันเพื่อกำจัดสิ่งเจือปนทั้งหมดและเผยความเปล่งปลั่งที่มีอยู่เสมอในทำนองเดียวกันพระเจ้าอนุญาตให้คุณผ่านไฟเพื่อกำจัดทุกสิ่งที่ไม่เป็นของเอกลักษณ์ที่แท้จริงของคุณ และตอนนี้คุณกำลังออกมาจากเตาไฟนั้นด้วยการเจิมที่แตกต่างคุณแบกอำนาจทางจิตวิญญาณที่ไม่เคยมีมาก่อนเมื่อคุณสวดมนต์สิ่งต่างๆเกิดขึ้นเร็วขึ้นเมื่อคุณประกาศบางสิ่งมีพลังในคำของคุณเมื่อคุณเข้าไปในสภาพแวดล้อมบรรยากาศทางจิตวิญญาณเปลี่ยนไป นี่ไม่ใช่ความเย่อหยิ่งแต่เป็นการยอมรับงานที่พระเจ้าทำในตัวคุณเป็นการเข้าใจว่าคุณไม่ใช่คนเดิมที่เคยเป็นก่อนการโจมตีจะเริ่มคุณได้รับการเลื่อนตำแหน่งทางจิตวิญญาณคุณได้รับตำแหน่งในอาณาจักรของพระเจ้า แต่ด้วยอำนาจที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่คุณตอนนี้มีการเรียกที่ยิ่งใหญ่กว่าเหนือชีวิตของคุณคุณได้รับมอบหมายให้ช่วยคนอื่นที่กำลังผ่านสิ่งเดียวกับที่คุณผ่านประสบการณ์ชัยชนะของคุณกลายเป็นคำพยานสำหรับผู้ที่ยังคงอยู่ในการต่อสู้ เพราะเหตุนี้จึงสำคัญที่คุณจะไม่เก็บการเปิดเผยนี้ไว้แค่กับตัวเองแบ่งปันเรื่องราวของคุณและว่าพระเจ้าช่วยคุณอย่างไรแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเป็นไปได้ที่จะชนะสงครามจิตวิญญาณเป็นแสงสำหรับผู้ที่ยังคงเดินในความมืด จำไว้ว่าพระเยซูไม่ได้ช่วยคุณให้รอดเพียงเพื่อให้คุณไปสวรรค์พระองค์ช่วยคุณให้รอดเพื่อให้คุณเป็นเกลือและแสงบนโลกเพื่อให้คุณสร้างความแตกต่างในชีวิตของคนอื่นเพื่อให้คุณเป็นช่องทางของพรการรักษาและการปลดปล่อย และมีคนรอบตัวคุณที่สิ้นหวังกับคำแห่งความหวังคนที่กำลังเผชิญการโจมตีเดียวกับที่คุณเผชิญแต่ยังไม่ได้ค้นพบเอกลักษณ์ของพวกเขาในพระคริสต์คนที่กำลังถูกความมืดโจมตีแต่ไม่รู้วิธีป้องกันตัวเองทางจิตวิญญาณ คุณสามารถเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าจะใช้เพื่อเข้าถึงคนเหล่านี้เรื่องราวชัยชนะของคุณอาจเป็นสิ่งที่ใครบางคนต้องการได้ยินเพื่อไม่ยอมแพ้คำพยานของคุณสามารถช่วยชีวิตฟื้นฟูครอบครัวปลดปล่อยจิตวิญญาณที่ถูกจองจำแต่เพื่อให้สิ่งนี้เกิดขึ้นคุณต้องรับเอกลักษณ์ของคุณในฐานะผู้ชนะอย่างสมบูรณ์หยุดมองตัวเองเป็นเหยื่อของสถานการณ์และเริ่มมองตัวเองเป็นผู้ชนะยิ่งกว่าในพระเยซูคริสต์หยุดกลัวการโจมตีและเริ่มมีความเมตตาต่อผู้ที่โจมตีคุณเพราะพวกเขาอยู่ในความมืด เข้าใจว่าเมื่อใครบางคนโจมตีคุณทางจิตวิญญาณคนนั้นกำลังเผยความอ่อนแอทางจิตวิญญาณของตัวเองผู้ที่เต็มไปด้วยแสงไม่จำเป็นต้องพยายามดับแสงของคนอื่นผู้ที่มีความสงบภายในไม่รู้สึกรบกวนกับความเปล่งปลั่งของคนอื่นผู้ที่รู้คุณค่าของตัวเองในพระเจ้าไม่รู้สึกจำเป็นต้องลดใคร ดังนั้นแทนที่จะหงุดหงิดกับผู้ที่ข่มเหงคุณจงสวดมนต์เพื่อคนเหล่านั้นอธิษฐานเพื่อผู้ที่ใช้และทำร้ายคุณไม่ใช่เพราะพวกเขาสมควรแต่เพราะคุณยิ่งใหญ่กว่าที่พวกเขาจินตนาการคุณมีธรรมชาติของพระเจ้าที่ไม่ตอบแทนความชั่วด้วยความชั่วแต่เอาชนะความชั่วด้วยความดี นี่คือความแตกต่างระหว่างผู้ที่ได้รับการเลือกจริงๆกับผู้ที่แค่คิดว่าตัวเองพิเศษผู้ที่ได้รับการเลือกจริงไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับใครเขาเป็นเพียงแค่เป็นเขาเดินในความรักแม้จะถูกเกลียดชังเขาอวยพรแม้จะถูกสาปเขาอธิษฐานแม้จะถูกข่มเหง และคุณรู้ไหมว่าผลลัพธ์คืออะไรการสวดมนต์ของคุณมีพลังที่การสวดมนต์ของคนอื่นไม่มีเมื่อคุณอธิษฐานเพื่อใครบางคนแม้แต่เพื่อผู้ที่ทำร้ายคุณพระเจ้าเคลื่อนไหวในแบบที่เหนือธรรมชาติเพราะคุณกำลังทำงานในระดับสูงสุดของจิตวิญญาณความรักไม่มีเงื่อนไข เพราะเหตุนี้ฉันต้องการท้าทายคุณให้ทำสิ่งที่ทรงพลังเอาชื่อของคนที่โจมตีคุณมากที่สุดที่พยายามทำลายคุณมากที่สุดและสวดมนต์เพื่อการกลับใจของเขาอธิษฐานเพื่อความรอดของเขาขอให้พระเจ้าเปลี่ยนใจของเขา นี่อาจดูเป็นไปไม่ได้ตอนนี้แต่คุณจะประหลาดใจกับสิ่งที่พระเจ้าสามารถทำได้บางคนที่ข่มเหงคุณมากที่สุดอาจกลายเป็นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเมื่อพระเจ้าสัมผัสใจพวกเขาซาโลข่มเหงคริสเตียนและกลายเป็นเปาโลอัครสาวกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคริสตศาสนา และแม้ว่าสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นคุณจะสังเกตเห็นสิ่งที่น่าสนใจเมื่อคุณสวดมนต์เพื่อผู้ที่โจมตีคุณคุณจะเป็นอิสระจากภาระทางอารมณ์ที่คนนั้นแทนในชีวิตของคุณคุณไม่รู้สึกโกรธเจ็บใจหรือคุณข้องใจอีกต่อไปคุณรู้สึกเมตตาและนี่คือการปลดปล่อย นอกจากนี้การสวดมนต์อย่างจริงใจของคุณเพื่อศัตรูทำให้ความมืดสับสนอย่างสมบูรณ์ศัตรูไม่รู้วิธีตอบสนองเมื่อคุณอวยพรผู้ที่ควรสาปมันไม่มีกลยุทธ์ในการจัดการกับผู้ที่รักอย่างไม่มีเงื่อนไขและด้วยเหตุนี้มันจึงสูญเสียอำนาจเหนือคุณ ตอนนี้ในขณะที่คุณกำลังเติบโตในวุฒิภาวะทางจิตวิญญาณนี้สำคัญที่คุณต้องเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่จะมาถึงเพราะพระเจ้าไม่ได้เสริมสร้างคุณทางจิตวิญญาณเพียงเพื่อให้คุณป้องกันการโจมตีพระองค์เตรียมคุณให้ก้าวหน้าในจุดประสงค์ของคุณ มีประตูที่จะเปิดในชีวิตคุณในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าที่คุณไม่เคยจินตนาการมีโอกาสที่กำลังเตรียมไว้ในสวรรค์ที่จะทำให้คุณประหลาดใจมีคนที่พระเจ้าจะนำมาในเส้นทางของคุณเพื่อช่วยคุณทำตามชะตากรรมของคุณ แต่คุณต้องเตรียมพร้อมที่จะรับทั้งหมดนี้คุณต้องรักษาใจให้บริสุทธิ์จิตใจให้มุ่งมั่นและจิตวิญญาณให้สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้าเพราะเมื่อพรเริ่มเทลงมาในชีวิตคุณศัตรูจะพยายามใช้สิ่งนี้ทำให้คุณสะดุด มันจะพยายามทำให้คุณภูมิใจในสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จมันจะพยายามทำให้คุณลืมว่าคุณมาจากไหนมันจะพยายามทำให้คุณคิดว่าคุณมาถึงจุดนี้ด้วยคุณธรรมของตัวเอง เพราะเหตุนี้จึงสำคัญที่คุณจะรักษาความถ่อมตนและความกตัญญูจำเสมอว่าทุกสิ่งที่คุณมีและทุกสิ่งที่คุณเป็นมาจากพระเจ้าชัยชนะของคุณเป็นผลจากพระคุณของพระเจ้าที่ทำงานในชีวิตคุณความแข็งแกร่งของคุณมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งพล และเมื่อพระเจ้ายกย่องคุณเมื่ออิทธิพลของคุณเติบโตเมื่อคนมากขึ้นเริ่มมาหาคุณเพื่อขอคำแนะนำทางจิตวิญญาณจำไว้ว่าคุณเป็นเพียงภาชนะในมือของช่างปั้น ใช้อิทธิพลของคุณเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าใช้อำนาจทางจิตวิญญาณของคุณเพื่อปลดปล่อยนักโทษใช้ประสบการณ์ชัยชนะของคุณเพื่อให้กำลังใจผู้ท้อแท้เป็นช่องทางบริสุทธิ์ของความรักและพลังของพระเจ้า และอย่าลืมว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณไม่ใช่การเอาชนะการโจมตีจากภายนอกชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณคือการเอาชนะตัวเองคือการรักษาศรัทธาเมื่อทุกอย่างดูเหมือนสูญหายคือสามารถรักเมื่อมีเหตุผลที่จะเกลียดชังคือสามารถให้อภัยเมื่อมีเหตุผลที่จะแก้แค้น ชัยชนะภายในนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีคุณสมบัติสำหรับชัยชนะภายนอกที่จะมาถึงวุฒิภาวะทางจิตวิญญาณนี้เป็นหลักฐานที่พระเจ้าจะสร้างชะตากรรมอันรุ่งโรจน์ของคุณ และฉันต้องการให้คุณเข้าใจบางสิ่งที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับช่วงเวลาที่เรากำลังใช้ชีวิตในฐานะมนุษยชาติมีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเกิดขึ้นทั่วโลกผู้คนกำลังออกจากเมทริกซ์ของภาพลวงและการโกหกที่ทำให้มนุษยชาติหลับไหลมาหลายศตวรรษและคุณเป็นส่วนหนึ่งของรุ่นที่ตื่นรู้นี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณกำลังผ่านสงครามจิตวิญญาณนี้ในเวลานี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จิตสำนึกของคุณกำลังขยายตัวในช่วงเวลาที่แน่นอนนี้ของประวัติศาสตร์คุณถูกวางตำแหน่งอย่างมีกลยุทธ์โดยพระเจ้าให้เป็นส่วนหนึ่งของทางออกในยุคที่โลกต้องการแสงสว่างอย่างสิ้นหวัง เรากำลังใช้ชีวิตในเวลาแห่งคำพยากรณ์เวลาที่วัชพืชกำลังถูกแยกออกจากข้าวสาลีเวลาที่หน้ากากกำลังหลุดออกและธรรมชาติที่แท้จริงกำลังถูกเปิดเผยและคุณที่ผ่านเตาไฟแห่งสงครามจิตวิญญาณออกมาบริสุทธิ์และมีความสามารถในการแยกแยะระหว่างสิ่งที่เป็นจริงและสิ่งที่เป็นภาพลวง ความไวทางจิตวิญญาณของคุณถูกฝึกฝนจนแหลมคมคุณสามารถรู้สึกพลังงานที่คนอื่นไม่ได้สังเกตคุณระบุการโกหกที่สำหรับคนอื่นดูเหมือนความจริงคุณมองทะลุหน้ากากที่สำหรับหลายคนดูเป็นใบหน้าที่แท้จริงนี่คือของขวัญอันมีค่าที่พระเจ้าพัฒนาในตัวคุณผ่านการต่อสู้ที่คุณเผชิญ ใช้การแยกแยะนี้ด้วยปัญญาอย่ากลายเป็นหวาดระแวงแต่ยังคงเฝ้าระวังอย่ากลายเป็นผู้พิพากษาแต่จงแยกแยะอย่าแยกตัวจากโลกแต่ปกป้องพลังงานของคุณจากสิ่งที่อาจปนเปื้อนคุณทางจิตวิญญาณ และจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในการเดินทางนี้มีคนอื่นเหมือนคุณกระจายอยู่ทั่วโลกคนที่ผ่านกระบวนการตื่นรู้และเสริมสร้างทางจิตวิญญาณที่คล้ายกันคนที่แบกแสงเดียวกับที่คุณแบกคนที่มีการเจิมแบบเดียวกับที่คุณมี พระเจ้ากำลังรวบรวมกองทัพทางจิตวิญญาณของพระองค์พระองค์กำลังรวมคนที่พิสูจน์ความซื่อสัตย์ในไฟแห่งการทดสอบคนที่ไม่ปฏิเสธศรัทธาแม้เมื่อทุกอย่างดูเหมือนสูญหายคนที่รักษาแสงให้ติดอยู่แม้ในความมืดที่หนาแน่นที่สุด คุณเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพนั้นคุณเป็นทหารชั้นยอดในอาณาจักรของพระเจ้าคุณได้รับการฝึกฝนในการต่อสู้ที่ยากที่สุดเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจที่สำคัญที่สุดและภารกิจเหล่านี้กำลังเริ่มตอนนี้ บางทีคุณยังไม่เห็นภารกิจเฉพาะของคุณอย่างชัดเจน แต่มันกำลังเปิดเผยทีละน้อยบางทีอาจผ่านอาชีพของคุณที่คุณจะมีอิทธิพลต่อคนด้วยความซื่อสัตย์และความรักของคุณบางทีอาจผ่านครอบครัวของคุณที่คุณจะหักคำสาปข้ามรุ่นและสร้างมรดกแห่งพร บางทีอาจผ่านคำพยานของคุณการแบ่งปันว่าพระเจ้าปลดปล่อยและเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอย่างไรบางทีอาจผ่านการรับใช้ที่ยังจะเกิดขึ้นในใจคุณหรืออาจเป็นการรวมกันของทั้งหมดนี้ สิ่งสำคัญคือคุณต้องพร้อมและไวต่อเสียงของพระเจ้าให้คุณรักษาใจเปิดกว้างเพื่อรับการชี้นำจากพระเจ้าไม่ต้องรีบร้อนในการกำหนดชะตากรรมของคุณแต่ปล่อยให้พระเจ้าเปิดเผยแผนการของพระองค์ในเวลาที่เหมาะสม และระหว่างนี้ยังคงซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อยต่อไปยังคงให้เกียรติพระเจ้าในสิ่งเล็กๆประจำวันต่อไปยังคงปฏิบัติต่อคนด้วยความรักและความเคารพต่อไปยังคงซื่อสัตย์ในคำพูดและการกระทำของคุณต่อไปยังคงแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้าในการสวดมนต์และในพระวจนะของพระองค์ต่อไป เพราะความซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กๆคือที่ที่พระเจ้าทดสอบความสามารถของเราในการจัดการกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่วิธีที่เราปฏิบัติต่อเพื่อนบ้านคือที่ที่พระองค์ประเมินว่าเราจะปฏิบัติต่อฝูงชนอย่างไร วิธีที่เราจัดการทรัพยากรที่จำกัดคือที่ที่พระองค์กำหนดว่าเราสามารถจัดการทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ที่พระองค์ต้องการให้เราได้หรือไม่ ชีวิตของคุณกำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ฤดูกาลแห่งการเก็บเกี่ยวที่คุณจะเห็นผลของทุกสิ่งที่คุณปลูกในช่วงปีแห่งการต่อสู้ฤดูกาลแห่งรางวัลที่พระเจ้าจะคืนทุกสิ่งที่ถูกขโมยจากคุณฤดูกาลแห่งการขยายที่อิทธิพลและผลกระทบของคุณจะเติบโตอย่างทวีคูณ แต่เตรียมตัวไว้พระกพรมาพร้อมกับความรับผิดชอบยิ่งพระเจ้าให้คุณมากยิ่งพระองค์จะเรียกร้องจากคุณมากยิ่งตำแหน่งของคุณสูงยิ่งการรับผิดชอบของคุณใหญ่ยิ่งคนติดตามคุณมากยิ่งตัวอย่างของคุณสำคัญ เพราะเหตุนี้จงรักษาความถ่อมตนจำเสมอว่าคุณเป็นเพียงผู้รับใช้ในมือของพระเจ้าภาชนะดินเผาที่แบกสมบัติสวรรค์ช่องทางที่พระคุณของพระเจ้าไหลเวียนไปยังคนอื่น อย่าลืมว่าคุณมาจากไหนอย่าลืมวันยากลำบากที่คุณผ่านอย่าลืมว่าพระเจ้าซื่อสัตย์อย่างไรเมื่อคุณต้องการมากที่สุดความทรงจำนี้จะทำให้คุณเชื่อมต่อกับความเป็นมนุษย์ของคุณและจะให้ความเมตตาแก่คุณสำหรับผู้ที่ยังคงต่อสู้ และเมื่อวันแห่งความมั่งคั่งมาถึงเมื่อประตูเปิดเมื่อโอกาสปรากฏให้แน่ใจว่าคุณให้เกียรติพระเจ้าด้วยทุกสิ่งที่คุณได้รับใช้พรของคุณเพื่ออวยพรคนอื่นใช้อิทธิพลของคุณเพื่อส่งเสริมอาณาจักรของพระเจ้าใช้ทรัพยากรของคุณเพื่อสร้างความแตกต่างในชีวิตของคนที่ขัดสน เพราะในท้ายที่สุดสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่าคุณสะสมเท่าไหร่แต่คุณให้เท่าไหร่ไม่ใช่ว่ามีคนกี่คนรู้จักคุณแต่คุณสัมผัสชีวิตกี่คนไม่ใช่ว่าคุณไปได้สูงแค่ไหนแต่คุณช่วยคนกี่คนให้ขึ้นมาพร้อมกับคุณ เรื่องราวของคุณเพิ่งเริ่มต้นบทที่รุ่งโรจน์ที่สุดยังคงรอการเขียนชัยชนะที่น่าจดจำที่สุดยังคงรอมาถึงปาฏิหาริย์ที่พิเศษที่สุดยังคงจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ดังนั้นยืนหยัดต่อไปซื่อสัตย์ต่อไปเชื่อต่อไปสวดมนต์ต่อไปประกาศพระสัญญาของพระเจ้าเหนือชีวิตคุณต่อไปเดินในศรัทธาต่อไปแม้เมื่อคุณไม่สามารถมองเห็นเส้นทางทั้งหมดข้างหน้า พระเจ้าไม่ได้นำคุณมาถึงตรงนี้เพื่อทอดทิ้งคุณพระองค์ไม่ได้เสริมสร้างคุณเพื่อปล่อยให้คุณต่อสู้คนเดียวพระองค์ไม่ได้เปิดเผยเอกลักษณ์ของคุณในฐานะผู้ได้รับการเลือกเพื่อลืมคุณในภายหลังพระองค์มีแผนที่สมบูรณ์แบบสำหรับชีวิตคุณและแผนนั้นจะสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เชื่อมั่นในกระบวนการเชื่อมั่นในเวลาของพระเจ้าเชื่อมั่นในปัญญาของพระเจ้าที่บางครั้งอนุญาตสิ่งที่เราไม่เข้าใจเพื่อผลิตผลที่เราไม่เคยจินตนาการ และอย่ายอมแพ้เด็ดขาดเพราะโลกต้องการแสงที่คุณแบกรุ่นของคุณต้องการตัวอย่างที่คุณสามารถให้คนรอบตัวคุณต้องการคำพยานแห่งชัยชนะที่คุณแทน คุณสำคัญกว่าที่คิดคุณแข็งแกร่งกว่าที่คิดคุณได้รับความรักมากกว่าที่รู้สึกและคุณได้รับการปกป้องมากกว่าที่พลังใดๆของความมืดสามารถจินตนาการได้ จำไว้คุณไม่ได้อยู่ที่นี่โดยบังเอิญคุณได้รับการเลือกสำหรับเวลานี้สำหรับรุ่นนี้สำหรับการต่อสู้นี้และคุณชนะแล้วแค่ต้องเดินในแสงต่อไปรักษาการปกป้องไว้และทำตามจุดประสงค์ที่คุณถูกเรียก ขอให้พระเจ้าอวยพรปกป้องและใช้คุณอย่างทรงพลังจนกว่าจะพบกันในวิดีโอหน้ายังคงอยู่ในแสง